กะหรี่หน้าผีนี่ท่วมหัว อีสัตว์วัชราหน้าส้นตีน อีตั๋งตุ๊ดตุ๊ด กระเทยไม่เจอทะลวงถังขี้นะ แล้วก็อีเด็กปัญญาอ่อนปริ้นแต่ละตรงแต่ละตัวนี่ โอ้โหเนอะ วุ่นวาย
วุ่นวายอะไรโรส กูไปวุ่นวายอะไรกับมึง หืม กูก็ทำคลิปของกูดีๆ เออ แล้วมึงวุ่นวายอะไร เนี่ย กูไม่พอใจเรื่องหนึ่งเนี่ย มึงจะด่าห่าด่าเหว มึงจะบูลลี่อะไรกู กูไม่ว่าเลย เออ แต่กูไม่พอใจอย่างเดียวนะ มึงพูดแบบนี้ไม่ได้นะอีโรส มึงเหมือนกับมึงบูลลี่กูหนักเลยอะ คำนี้เนี่ย คำว่า อีตั๋งตุ๊ดตุ๊ด กระเทยไม่โดนทะลวงถังขี้เนี่ย โอ้ย กูเจ็บมากเลย กูไม่ยอม โอ้โห กูไม่ยอม ถ้ากูรู้ว่ามึงจะออกคลิปพูดคำนี้นะ กูจะถ่ายคลิปไว้ให้มึงดูเมื่อคืน อื้อหือ กูอยากจะ เออ กูจะบรรยายให้มึงฟัง มึงรู้ไหมผู้ชายน่ะลงลิ้นให้กูนะ อื้อหือ เอาลิ้นน่ะแหย่เข้าไปตรงถังขี้กูนะ แหย่เข้าไป กูฟินเวอร์ ปกตินะ ความฟินของกูนะมันจะฟินไปจนไปถึงดวงจันทร์ แต่เมื่อคืนนี้คูณสองค่ะ ผู้ชายทะลวงถังขี้กู กูฟินจากดวงจันทร์ไปถึงดวงอาทิตย์ด้วย เออ ถ้ากูรู้ว่ามึงจะ เสียดายว่ะ ถ้ากูรู้ล่วงหน้าว่ามึงจะด่ากูคำนี้นะ กูจะถ่ายคลิปไว้ แล้วก็เอามาโยนใส่หน้าหักๆ ของมึงน่ะ เออ หน้าหักๆ อมควย อะไรนะ อมควยไอ้มืดน่ะ เออ ควยก็ดำๆ อะไรอย่างเงี้ย ให้มึงเห็นตาแจ้งซะมั่งว่าความฟินโดนทะลวงถังขี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย มึงก็จะได้เกี่ยวไป ลิ้นไก่สั้นของมึงน่ะเสียงได้เลยอ่ะ เออ ประมาณนี้น่ะ เออ มึงก็ทำตามกูไง ดูคลิปกูแล้วมึงก็เอาไปเกี่ยวจนเม็ดคริสตัลลิสมึงนะปริ้นออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ฟินเวอร์ กูน่าจะรู้ล่วงหน้า เออ นะ คราวหน้านะ มึงบอกกูไว้ล่วงหน้าเลย มึงจะบูลลี่กูเรื่องอะไร กูจะได้แบบเตรียมหลักฐานเอาไว้มา เนี่ย มันเรื่อง มึงบูลลี่ไม่จริงอ่ะ ตัวนี้นะ โอเคนะ กูมาตอบแค่นี้แหละ เออ